นี่เลยรถ DIY ของพี่โบ๊ชน้องสามารถทำขึ้นมาหลายๆคันก็ได้นะ เพื่อที่เราจะได้ไปแข่งเล่นกับเพื่อนได้เลยนะคะ ของประดิษฐ์ชิ้นถัดไปซึ่งเป็นของตกแต่งบ้านนะคะ
จิ๋วซ่านักประดิษฐ์
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โบ๊ชและรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ รายการที่จะพาน้องๆนะคะ มาประดิษฐ์สิ่งของง่ายๆ ที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพราะว่า DIY ง่ายนิดเดียว และสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งประดิษฐ์ที่พี่โบ๊ชจะพาน้องๆมาทำกันเนี่ย บอกเลยว่ามีทั้งของเล่นนะคะ แล้วก็ของตกแต่งบ้านด้วยอันน่าสนใจกันใช่ไหมล่ะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการเดานะคะน้องๆ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การทำสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือรถ DIY ว่าแต่มันจะเป็นรถอะไรกัน รถบรรทุก รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถเก๋ง น้องๆยังเดากันไม่ออกใช่ไหมล่ะคะ ถ้างั้นเราไปดูอุปกรณ์การทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ทำรถ DIY ฝาขวดน้ำ4ฝา ไม้เสียบลูกชิ้น หลอด ไม้ไอศครีม ไส้ปืนกาว เชือก กาว ถ่านขนาด 2A 2 ก้อน เริ่มจากไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ พี่โบ๊ชจะเอาไม้ทั้งหมด 2 ไม้ด้วยกันนะ เพื่อที่เราจะทำล้อข้างหน้าแล้วก็ด้านหลัง เราจะมาตัดให้ไม้มีความยาวขนาดที่เท่ากัน ตัดได้เลยนะคะ ตามรอยที่วางเอาไว้ จากนั้นค่ะน้องๆ นี่เลยเราเตรียมฝาขวดน้ำมาแล้วใช่ไหม นี่นะ เดี๋ยวเราจะติดแบบนี้เข้าไป หยอดให้มันอยู่ตรงกลางของฝาพอดีนะคะน้องๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปติดล้ออีกข้างหนึ่งเนี่ย พี่โบ๊ทจะใส่หลอดเข้าไปก่อน แต่ว่าพี่โบ๊ทอาจจะเอาหลอดให้มันสั้นกว่าไม้หน่อยนึงนะ นี่นะคะที่พี่โบ๊ทเสียบหลอดเข้าไปเนี่ย เพื่อที่ล้อของเราจะได้หมุนได้แบบนี้ นี่เห็นไหมคะ เมื่อน้องๆทุกคนใส่หลอดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาติดล้ออีกด้านหนึ่งกัน ล้อด้านหลังเนี่ยมันจะแตกต่างจากล้อด้านหน้าอยู่หน่อยนึงนะคะ เป็นเพราะว่าพี่โบ๊ทอาจจะพาน้องมาตัดแบ่งครึ่งหลอดตัวนี้อีกรอบนึง ใส่เข้าไปก่อนส่วนหนึ่งแบบนี้เลย ทีนี้นะคะน้องๆเราจะยังไม่ติดฝาเข้าไปนะอีกด้านหนึ่งพี่โบ๊ชจะให้น้องๆเนี่ยเอาเศษไม้จากอันแรกนะคะ มาตัดเอาประมาณให้เท่าๆกับฝาหรือว่าเล็กกว่าหน่อยนึงก็ได้ค่ะ ติดไม้ค่ะเข้าไปตรงกลางของตัวนี้เลย น้องๆพยายามกะให้มันอยู่ตรงกลางของไม้นะคะ และที่นี่นะคะน้องๆเมื่อเราติดตัวบวกเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวพี่โบ๊ชจะรอจนกว่ากาวจะแห้งนะคะ แต่เมื่อกาวแห้งแล้วให้น้องๆเนี่ยใส่ตัวหลอดตัวเดิมที่เราทำเอาไว้นะคะ กับฝาติดเข้าไปเหมือนเดิมเลย และตอนนี้นะคะพี่โบ๊ชก็ได้ติดครบหมดเรียบร้อยแล้ว ทั้งตัวบวกนะคะ หลอดแล้วก็ฝา ทีนี้เราจะไปทำตัวโครงรถกันต่อ น้องเอาไม้ไอศครีมมานะคะ ทั้งหมด 3 ไม้ด้วยกัน ความห่างของตัวไม้นะคะน้องให้มันพอดีพอดีกับล้อรถของเรานะคะ แบบนี้เลย ตัดไม้ด้านบนค่ะ ให้มันพอดีทั้งสองข้างของเรา อย่าลืมนะคะว่าต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะ พวกของมีคมเนี่ย ก่อนที่กาวจะแห้งนะคะน้องๆก็พยายามจับให้มันอยู่พอดีกันนะ ซึ่งตัวนี้มันเป็นโครงรถของเราใช่ไหม น้องๆสามารถเอาสีอะไรก็ได้นะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบรถสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินอะไรแบบนี้ น้องก็สามารถเอาไม้ไอศครีมเนี่ยไปทาสีก่อนได้นะคะ แล้วเราก็จะมาติดแบบนี้เลย มาถึงขั้นตอนประกอบรถแล้วล่ะค่ะ เอาล้อหน้าขึ้นมาก่อน ล้อหน้าก็จะเป็นตัวนี้ เราจะติดกาวค่ะ แล้วก็แปะลงไปกับตัวไม้แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะน้องๆก็ทำเหมือนเดิมเลย พยายามวางล้อหลังนะคะ ให้มันพอดีกันกับล้อด้านหน้า แล้วน้องๆก็กดเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราจะรอจนกว่ากาวจะแห้งค่ะ แต่ทีนี้มันยังไม่เสร็จแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันต่อ โดยที่พี่โบนะคะ ก็จะใช้ไส้ปืนกาวแบบนี้เลย ติดเข้าไปตรงกลางของตัวด้านหน้ารถแบบนี้เลยนะคะน้องๆ ที่เราติดตัวไส้ปืนกาวนี่นะคะ เพื่อที่มันจะได้เป็นตัวบังคับรถของเราค่ะ ให้รถของเราเนี่ยสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้เลยนะ พี่โบ๊ชจะพาน้องมาพันเชือกกันต่อค่ะ น้องตัดเชือกนะคะ ให้มันยาวพอดีพอดีนะแบบนี้ พันเชือกเนี่ยเข้าไปกับตัวบวกที่เราทำไว้ตรงนี้เลยนะ มัดลงไปได้เลยค่ะ พอเรามัดเชือกเสร็จแบบนี้แล้ว ดึงเชือกให้ตึงแบบนี้เลยนะ พอตึงเสร็จปุ๊บ เราก็จะมัดกับแท่งปืนกาวตรงนี้เลย โอเค ทีนี้พี่โบ๊ทจะใช้ถ่านนะคะ ถ่านเก่าๆแบบนี้เลย ติดเข้าไปนะ เพื่อถ่วงน้ำหนักให้ตัวรถของเราค่ะ น้องๆสามารถหาถ่านนะคะ ได้จากที่บ้านเลยนะ เอาถ่านเก่าๆจากรีโมททีวี รีโมทแอร์อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะ นี่นะคะน้องๆเราจะแปะถ่านนะคะ เข้าไปตรงช่วงท้ายของตัวรถนะ ทีนี้นะคะพี่โบ๊ทจะให้น้องๆเนี่ยเอาเชือกนะคะ มามัดไส้ปืนกาวตัวนี้นะคะ ให้มันติดกับไม้อีกรอบนึงค่ะ เอาตามความแน่นหนาแล้วก็ความแข็งแรงเลย นี่เลยรถ DIY ของพี่โบ๊ทนี่เป็นยังไงกันบ้าง นี่น้องๆสามารถเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะเอาไปลงสีหรือว่าตกแต่งฝาตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งน้องสามารถทำขึ้นมาหลายๆคันก็ได้นะ เพื่อที่เราจะได้ไปแข่งเล่นกับเพื่อนได้เลยนะคะ และเอาล่ะทีนี้พี่โบ๊ทจะพาน้องๆไปทำของประดิษฐ์ชิ้นถัดไปกัน ซึ่งเป็นของตกแต่งบ้านนะคะ และนั่นก็คือจักรยานแต่งบ้านนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ทำจักรยานแต่งบ้าน ไม้ไอศกรีม แผ่นซีดี กล่องโยเกิร์ต คัตเตอร์ กาว ขั้นตอนแรกนะคะ ในการทำจักรยานแต่งบ้านของเรา ให้น้องๆเตรียมไม้ไอศกรีมขึ้นมาแบบนี้ วางเป็นรูปตัวทีค่ะ พยายามเอาให้มันอยู่ตรงกลางได้พอดีนะคะ ทีนี้นะคะน้องๆ เราก็จะเอาแผ่นซีดีแบบนี้มา แล้วเราก็จะทากาวแปะลงไปเลยค่ะ ให้น้องหยอดกาวลงไปก่อนเลยนะที่ตัวไม้แบบนี้ แปะแผ่นซีดีลงไปได้เลย ทีนี้เมื่อเราแปะแผ่นซีดีไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาไม้อีกอันนึงขึ้นมาเพื่อแปะทับแบบนี้ลงไปเลย นี่พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะไปทำตัวคานของจักรยานกันต่อค่ะทาแค่ฝั่งเดียวนะคะ ก็คือตรงนี้แล้วก็จะแปะลงไปแบบนี้เลย แต่อันที่สองของเราเนี่ยพี่โบ๊ทอยากให้น้องๆนะคะ ติดไปตรงส่วนปลายของตัวจักรยานตรงนี้นะ ทีนี้ให้น้องๆนะคะ เอาอีกไม้หนึ่งขึ้นมา แล้วก็ปิดทับลงไปอีกทีนึงค่ะ ให้ซ้อนกับตัวอันแรกที่เราทำไว้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำล้อหลังกัน โดยที่น้องๆนะคะ เอาถ้วยโยเกิร์ตแบบนี้มาเลย เราจะเจาะรูเข้าไปตรงด้านข้างตรงนี้นะคะน้องๆ เอาให้ขนาดรูเนี่ยมันพอดีกับขนาดไม้ไอศกรีมของเรา พี่โบ๊ชจะใช้คัตเตอร์ในการเจาะนะคะ แต่น้องๆต้องอย่าลืมว่าคัตเตอร์เนี่ยเป็นของมีคมนะ ถ้ามีผู้ใหญ่อยู่ให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยจะดีกว่านะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายมากๆเลย ให้น้องๆนะคะ เอาแผ่นซีดีอีก2แผ่นมา แล้วเราก็จะมาติดเข้าไปที่ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยนะคะน้องๆ ถ้าเสร็จแล้วเราไปประกอบกับล้อหน้ากันเลยค่ะ ให้น้องๆนะคะ เอาตัวล้อหน้าเนี่ยที่มีไม้ไอศกรีมยื่นออกมา เสียบเข้าไปได้เลยนะแบบนี้เลย แตนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จักรยานของพี่โบ๊ทนี่เลย เป็นไงบ้างคะน้องๆ แต่จักรยานของเรายังขาดอะไรอยู่คะ ขาดแฮนด์นั่นเอง เดี๋ยวพี่โบ๊ทจะพาน้องๆนะคะ มาติดแฮนด์จักรยานกัน ให้น้องๆนะคะ เอาไม้ไอศกรีมที่เหลือเนี่ยมาติดเข้าไปที่ด้านหน้าแบบนี้ ก็จับเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ จนกว่ากาวจะแห้งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับสิ่งประดิษฐ์ทั้งสองของเราในวันนี้ มีทั้งของเล่นนะคะ ก็คือรถ DIY ที่น้องๆเนี่ยสามารถนำไปเล่นกับเพื่อนๆก็ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือของตกแต่งบ้านนั่นก็คือจักรยานแต่งบ้านนั่นเอง ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถเอาไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราได้เช่นกันนะคะ และสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังทำตามพี่โบและทำตามไม่ทันหรือว่าติดขัดตรงไหนเนี่ยก็สามารถส่งข้อความเข้ามาถามพี่โบได้เลยนะและสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากโชว์ผลงานการประดิษฐ์ให้พี่โบ๊ทดู สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Mahidol Channel นะคะ พี่โบ๊ทรอดูอยู่ และสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ส่งผลงานการประดิษฐ์เข้ามาให้พี่โบ๊ทดู บอกเลยว่าพี่โบ๊ทดูครบหมดแล้วนะ น้องๆ เก่งกันมากเลยล่ะค่ะ และพี่โบ๊ทก็ได้ส่งของรางวัลไปให้เรียบร้อยแล้วด้วย และในวันนี้นะคะ พี่โบ๊ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับพี่โบ๊ทและจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ อย่าลืมว่า DIY ง่ายนิดเดียว แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย